แล้วทีนี้ เดี๋ยวครูต่ายก็จะเอามาประกบกันกับชิ้นนี้นะคะ แล้วก็เย็บ ข้าง แล้วก็เว้นตรงนี้เป็นปากกระเป๋าเอาไว้ ดังนั้นเชือกตรงนี้เนี่ยครูต่ายก็จะเอาไว้เย็บนะคะ ก็ จะล็อกด้วยโซ่ตัวเล็กๆ ล็อกโซ่ หนึ่งครั้งก่อนแล้วก็ค่อยตัด ทีนี้เวลาเย็บเนี่ยค่ะ อันนี้ครูต่ายถักด้วยด้าย2เส้นควบ แต่ว่าเวลาเย็บเนี่ย ก็จะใช้แค่เส้นเดียว นะคะ ก็ตัดแค่1เส้น ตัดที่ไม่ใช้ออกไป1เส้นนะคะ ส่วนเส้นยาวเนี่ย ก็จะเอาไว้ยาวๆ เอาไว้สำหรับ เย็บ ครูต่ายก็กะเอา ก็ยาวสัก ประมาณแค่นี้ ก็ดึงออกมา ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ใส่เข็ม เอาไว้ก่อนนะคะ แล้วก็เอาด้านถูกประกบกันนะคะ นี่นะคะ อันนี้คือด้านริม ที่เราถักเพิ่มนะคะ อันนี้ไม่ได้ถักก็คือเป็นปากกระเป๋านะคะเนี่ยเราก็ประกบกัน เอาด้านผิด เข้ามาหาตัวเราทั้งสองข้างเลย เนี่ยนะคะ ด้านผิด เอาด้านถูก right side กับ right side นะคะ right side facing right side ประกบกัน แล้วเราก็ล็อกตรงมุมมันสักนิดหนึ่งนะคะ เพื่อที่ จะได้ ช่วยยึด เราก็ดูว่ามัน เอาหลัก ที่มันตรงกัน ตรงมุมนี้มันก็จะมีตรงกลาง เราก็ดู ตรงกลางนะคะ เพราะว่ามุมเนี่ยเราถักไป4หลัก แล้วก็ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ อันนี้ครูต่ายไม่ได้ใช้แล้วก็ดึงออกไปเลย ตอนแรกก็ ยังเก็บเอาไว้เผื่อจะต่อด้าย ทำอะไรสักอย่าง อันนี้เราก็ ประกบกัน พอเป็น ไกด์ไลน์นะคะ ทีนี้เวลาเย็บนะคะ เวลาเย็บเนี่ย เราก็จะ เย็บใต้โซ่นะคะเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นว่า ตรงนี้มันก็จะมีโซ่ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะมีโซ่นะคะ เราก็จะเย็บ ไปที่ใต้โซ่ เราจับให้มัน นี่นะคะ แต่ก็เหลือเอาไว้เยอะเลย อันนี้ได้ ก็เอาไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยมาเก็บทีหลังก็ได้ ก็ย้ำที่เก่าอีกสักรอบหนึ่ง นี่นะคะ อาจจะดู ในจอยากนิดนึงนะคะ ให้เพื่อนๆสังเกตว่าเนี่ยค่ะ โซ่ของด้าน นี้กับด้านนี้ ที่มันตรงกันนะคะ เราก็เย็บ อันนี้ก็โซ่ถัดมา ถ้าเราดูไม่ออกนะคะ เราก็ดึงใช้วิธีดึงดู อันนี้ช่องนี้ กับช่องนี้ อันนี้ก็ถูกทับมาแล้วก็ทับไปด้วยเลยก็ได้ นี่นะคะโซ่กับโซ่ อันนี้โซ่ฝั่งนี้นะคะ แล้วก็อันนี้ก็โซ่อีกฝั่งหนึ่ง นี่นะคะ อันนี้ก็คือฝั่งนี้เนี่ยมันก็เนียน พูดถึงตะเข็บมันก็เนียนนะคะ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยก็จะเรียบๆแบบนี้นะคะ อันนี้ก็แล้วแต่ว่าเพื่อนๆจะ โชว์ ฝั่งไหน คือถ้าชอบตะเข็บแบบนี้เราก็ต้องกลับ คนละด้าน เราก็จะเย็บแบบนี้ ไปเรื่อยๆเลยนะคะ จนกระทั่งเวียน ไปถึง ปากอีกด้านหนึ่งค่ะ เดี๋ยวเรามาเย็บ กันต่ออีกนิดนึงนะคะ เผื่อเพื่อนๆจะ เห็นในมุมอื่น แต่ก็จะเย็บไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าเราดูยากเราก็แยกออกมาก็ได้ ช้อนตรงนี้โซ่1ตัวแล้วเราก็ค่อย ไป หาโซ่อีก1ตัวในฝั่งตรงกันข้าม ก็จะประมาณนี้นะคะ ตอนนี้ก็เย็บ จากฝั่งนี้มา จนถึงฝั่งนี้แล้วนะคะ ก็พอดีมาเจอปลายเชือกก็เอามาผูกกัน ซะเลย แล้วก็เชือกที่เหลือก็ตัดทิ้งไปแต่ว่าพอดีครูต่ายก็เหลืออยู่แค่นี้ก็เดี๋ยวค่อยตัดทีหลังก็ได้นะคะ นี้ก็เป็นด้านใน พอเรากลับมาเป็นด้านนอกก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้ก็เรียบร้อยดี ที่เราเย็บเมื่อกี้นี้ก็คือเป็นพื้นที่ ด้านข้าง กับก้นกระเป๋า แบบนี้ เราก็จะได้มีกระเป๋า แบบ cross body สำหรับใส่ของกระจุกกระจิก ใส่โทรศัพท์ ใส่กระเป๋าสตางค์ ใส่ผ้าเช็ดหน้าได้นะคะ ทีนี้ก็ เราก็จะมาถักปากกระเป๋านะคะ วนรอบเลยค่ะ ปากกระเป๋าก็จะใช้2เส้นควบ เหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าเราจะถักด้วย single crochet นั่นนะคะ เราก็เริ่มจาก ตรงนี้ก็ได้ ก็จะเริ่มจากด้านข้างเลยนะคะ จริงๆก็เริ่มตรงไหนก็ได้นะคะ ก็เกี่ยวลงไป แต่ว่าครูต่ายไม่อยากไปเริ่มด้านที่มันมีเชือกรุงรัง เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเยอะเกินไปฝั่งอันนี้ก็มีเชือกเหมือนกัน ก็เกี่ยวขึ้นมานะคะ แล้วก็ถักโซ่หนึ่ง อันนี้ก็เดี๋ยวเราก็จะทับไปด้วยนะคะ หรือว่าพันมาอย่างนี้ก็ได้ พอโซ่หนึ่งแล้วนะคะ ในช่อง double crochet เนี่ยครูต่ายก็จะถัก อีกหลักหนึ่ง ก็เท่ากับว่า ตรงนี้มี2หลักนะคะ ในหลักที่เป็น double crochet ก็จะถักไป2หลัก ก็ค่อยๆจิ้มลงไปนะคะ เพื่อที่ จะให้ปากกระเป๋ามัน จะเล็กลงกว่าตัวกระเป๋านิดนึงอะค่ะ ก็คือว่ามันก็จะงุ้มลงนิดนึง ตรงนี้เราก็ถัก 1ตัว แล้วก็พอมาเจอ double crochet ตรงนี้เราก็ถัก2อันนี้ก็1ตัว อันนี้ก็จะเป็นโซ่แล้วนะคะ เราก็ถักไปตามจำนวนเลยนะคะ อันนี้ก็โซ่2ก็ถักไป2หลัก และอันนี้ก็ถัก ไป ตามหลักมันเลยนะคะ อันนี้ก็1 แล้วก็อันนี้ อีก1 แล้วก็ในช่องว่างอันนี้ก็เป็น double crochet 2เนี่ยค่ะ แล้วก็ถักไป ตามหลักเลย นี่นะคะ เมื่อกี้เราเริ่มจากตรงนี้ใช่ไหมคะ เราก็มาร์กเอาไว้นิดนึง กันลืม เดี๋ยวเราก็ถักวน มานะคะ แล้วก็ทับปลายด้ายนะคะ ตรงข้างๆเนี่ยมันจะสับสนนิดนึง แต่ว่าพอเป็นลายมาแล้วเนี่ย เราก็ถักไปตามหลัก เราก็จิ้มไปใต้โซ่เลยนะคะ แล้วก็วนมา slip stitch กับตรงนี้ค่ะ อันนี้เนี่ยต่ายก็ถักขอบมา2แถวนะคะ เพื่อนๆจะถัก2หรือ3หรือมากกว่านี้ก็ได้นะคะ พอจบแล้วเนี่ยเราก็จะมา slip stitch กับหลัก แรกที่เราเริ่มต้นเอาไว้นะคะ เมื่อเรา slip stitch แล้วนะคะ เราก็จะถักสายไปเลยนะคะ ก็ขึ้นต้นด้วยโซ่3แล้วก็ถัก ถัก double crochet นะคะ ในหลักเดียวกัน ในหลักนี้ค่ะ ในหลักถัดไปนี้นะคะ ก็หลักถัดไป อันนี้ก็1 2 3 4 5แล้วก็6เราจะถักสายเนี่ยค่อนข้างใหญ่นิดนึงนะคะ แล้วเราก็พลิกกลับนะคะ หรือว่าจะถักโซ่3ก่อนแล้วพลิกกลับก็ได้นะคะ ก็ถักลายง่ายๆนะคะ ก็เป็นลาย double crochet ไปตลอดเลย อันนี้เราก็ได้1หลักแล้วนะคะ ต่อไปก็2 3 4 5 6นะคะ อันนี้หลักนี้เสร็จแล้วเราก็ถักในหลักถัดไป 2แล้วนะคะ 3 4 5แล้วก็หลักที่6บนโซ่3ที่เริ่มต้นเอาไว้ของแถวที่แล้วนะคะ แล้วก็โซ่3ทำเหมือนเดิมนะคะ โซ่3แล้วก็พลิกกลับ ก็ double crochet ในหลักถัดไป อันนี้ก็หลักที่5หลักที่6ก็ อยู่บนนี้นะคะ แล้วก็ถักเหมือนเดิมนะคะ โซ่3แล้วก็พลิกกลับ แล้วก็ถักไปเรื่อยๆนะคะ จนได้ความยาวตามที่ต้องการแล้วแต่ว่าเพื่อนๆจะทำเป็นกระเป๋าหิ้วหรือว่าเป็น cross body นะคะ เดี๋ยวเราก็ จะมาเย็บกับฝั่งนี้นะคะ ตอนนี้ครูต่ายก็ถักมา ครูต่ายต้องการ สั้นๆแค่นี้นะคะครูต่ายก็จะพอแล้วนะคะ พอจะพอแล้วเนี่ยก็เราก็ถักโซ่ ล็อกเอาไว้ ถ้าเพื่อนๆต้องการเป็น cross body หรือว่าคล้องบ่าเนี่ยก็ต้อง ยาวกว่านี้นะคะ แต่ว่าของครูต่ายก็จะแค่หิ้ว อันนี้ เวลาเย็บเนี่ยนะคะ ก็จะเย็บแค่เส้นเดียวนะคะ ก็จะตัดออกเส้นหนึ่ง ออกไปแล้วก็เส้นนี้จะเอาไว้เย็บ ก็ กะไว้สักประมาณ 5-6 นิ้ว นี่นะคะกระเป๋าเรา เป็นแบบนี้สายที่ครูต่ายต้องการเนี่ยแค่นี้เท่านั้นเองนะคะ แค่คล้องได้เท่านั้นเอง ทีนี้เราก็มาเย็บ ติดกับฝั่งนี้นะคะ มันเป็นแบบนี้ อันนี้เราก็เย็บ ติดแบบธรรมดาเลยนะคะก็คือ เย็บตรง ใต้โซ่ เราก็มาดูว่า มันเป็นหลักไหนนะคะเนี่ย มันเป็นหลัก ตรงนี้นะคะ ถ้าเราไม่แน่ใจนะคะก็ใช้วิธี หาจุดกึ่งกลาง แบบนี้นะคะอันนี้เป็นจุดกึ่งกลางของตัวกระเป๋า ส่วนอันนี้ เราก็มาพับครึ่งก็เป็นจุดกึ่งกลางของ สายกระเป๋า แล้วก็มา ชนกันแบบนี้ พอชนกันได้ปุ๊บ เราก็จะรู้แล้วว่าริมเนี่ยมันก็จะต้องเริ่มที่นี่ เราก็เย็บวนไปสองด้านนะคะแบบนี้แล้วก็อันนี้เราก็เก็บไว้ด้านใน พอเรารู้ว่าเราจะต้องเย็บจุดไหนแล้วนะคะเราก็ จับเป็นแบบนี้ เพื่อที่จะได้ให้เห็นโซ่ด้านนี้กับโซ่ด้านนี้นะคะ หรือจริงๆเราก็อาจจะเย็บแบบไหนก็ได้นะคะ อันนี้ตอนเริ่มต้นครูต่ายก็จะเย็บย้ำ สองรอบ ส่วนอันอื่นนะเราก็ วนไปได้ ตามปกติ เย็บอย่างครูต่ายเนี่ยตอนนี้ถ้า เรายังไม่พอใจเนี่ยเราก็ยังสามารถที่จะเลาะได้ เราก็เย็บไปก่อนนะคะรอบนึงแล้วก็ เราก็อย่าเพิ่งผูกนะคะ เย็บไปแล้วเราก็มาดู มาสำรวจดูก่อนว่า เราโอเคไหม สายมันตรงกันไหม ทั้งสองด้าน ของครูต่ายก็โอเคแล้วครูต่ายก็จะผูกแล้วนะคะ ก่อนจะผูกก็เย็บวน สักสองรอบแล้วก็ จะไปผูกข้างใน ครูต่ายก็มันยังมีเชือกเหลืออยู่นะคะ ก็จะย้ำไปอีกรอบหนึ่ง ทีนี้ก็จะล็อก แล้วนะคะ ก็ล็อกให้แน่นแล้วก็ อันนี้เดี๋ยวปลายเนี่ยเราก็ มาร้อยเก็บ จิ้มเข้าไป ในชิ้นงานเราอย่างนี้ก็ได้นะคะ จิ้มเข้าไป ลึกๆ นี้ก็เช่นกัน ก็ร้อยเก็บเข้าไปในชิ้นงานเราเรื่อยๆนะคะ จิ้มเข้าไปลึกๆ สมมุติว่าโอเคแล้ว เราก็ตัดส่วนเกินออก ก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ เย็บสายเสร็จก็จะเป็น ลักษณะแบบนี้นะคะ ซึ่ง ครูต่ายจะใส่กล่องข้าวเนี่ยมันก็พอดี มันก็หิ้วได้กำลังดี ใส่กล่องข้าวกล่องผลไม้ มันก็กำลังพอดีนะคะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นซองที่เราใส่อุปกรณ์ของเราอย่างเช่นช้อนส้อม ตะเกียบมีดอะไรต่างๆเนี่ย เราก็ใส่ไว้ตรงด้านข้างตรงนี้ ใส่ไว้ที่ด้านข้าง อันนี้หลอด แล้วก็ตะเกียบ เนี่ยค่ะ มันก็พอดีเลย แล้วเราก็ หิ้ว เดี๋ยวเราจะใส่ทิชชู่ ใส่ อะไร มันก็หยิบสะดวกนะคะ เพราะว่ามันไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปนะคะ เนี่ยก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ